ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ก็ยังใช้โอกาสตรงนี้นะครับแจ้งข่าวกับรายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับ ท่านสามารถที่จะรับสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับในส่วนของ รายการพิเศษ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 28 แล้วก็ถึงวันจันทร์ที่ 30 ครับ 30 กันยายน รับสิทธิ์รายการตรงนี้ได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ จะเป็นรายการกลุ่มอาหารเสริมทางดินจะเป็นรายการขนาด 20 ลิตรแถม 5 ลิตรนะครับถ้าขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตรส่วนผลิตภัณฑ์พิเศษต่างๆก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขใกล้เคียงกัน จะเป็นกลุ่มอาหารเสริมทางดินกลุ่มอาหารเสริมทางใบหรือผลิตภัณฑ์พิเศษนี่คือรายการพิเศษของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรในเดือนกันยายนนี้ เรากลับมาดูประเด็นในเรื่องของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศและการคาดการณ์นะครับคือประเด็นนั้นในช่วงนี้จะเป็นช่วงรอยต่อของการจะเปลี่ยนถ่ายฤดู โดยในส่วนของพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยที่ให้ความสำคัญตรงนี้มากนะครับก็คงเป็น ผู้ปลูกทุเรียนในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเพราะในเหตุผลสำคัญก็คือว่าเรามีกระบวนการวางแผนการผลิตนั่นหมายความว่าเป็นกลุ่มผู้ทำสารอาจจะเป็นกลุ่มหัวธรรมชาติหรือในส่วนของรุ่นธรรมชาติ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการที่พืชจะมีการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตนั้นเนี่ยองค์ประกอบสำคัญที่มีอิทธิพลสูงก็คือสภาพดินฟ้าอากาศ และในส่วนของพี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่ง ในปีนี้ก็ทราบเลยครับว่า กรณีของการทำสารหรือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวพลาโคเบทาโซนนั้นค่อนข้างจะมาก ดังนั้นประเด็นเราจะอยู่ในช่วงเดือนสำคัญคือเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน ซึ่งผมเองนั้นก็คงจะต้องนำเอาข้อมูลที่เรามีอยู่มานำเสนอ แต่จะต้องมีคำว่าแต่อยู่ตลอดนะครับ ทีนี้เรามาดูข่าวแรกก่อนครับในเรื่องของกรณีที่อาจจะมีการเตือนในเรื่องของพายุ ลูกใหม่ที่ชื่อว่าซีมาลอน ล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่า พายุลูกนี้ก็คงไม่ได้มีอิทธิพลหรือเข้ามาสู่ประเทศไทยโดยตรงก็จะขึ้นไปสู่ทางด้านบนไปทางจีนไปทางเวียดนามนู่นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่ง เรายังคงต้องติดตามข่าวสารต่อไป ในส่วนของข้อมูลที่เราได้รับณเวลานี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น จากประเทศจีนที่เริ่มแผ่ลงมา ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเราจะเห็นครับว่าในภาคตะวันออกเรานั้นเริ่มเห็นภาวะอากาศที่เย็นในช่วงเช้าแล้วก็มีหมอกซึ่งหลายท่านก็บอกเลยครับว่านี่มันลมหนาว พี่น้องเกษตรกรครับนั่นคือส่วนหนึ่งของอิทธิพลที่แผ่ลงมาแต่ว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่า เส้นที่แผ่ลงมาถึงภาคตะวันออกเรานั้นก็จะเป็นเส้นเขาเรียกว่าความกดอากาศสูงกำลังอ่อนก็คือประมาณ 1,014 ซึ่ง ถ้าเราจะพูดถึง กรณีนี้กับเหตุผลสำคัญในเรื่องการที่จะทำให้หรือส่งเสริมให้ทุเรียนออกดอกกับมังคุดออกดอก มีความแตกต่างกัน กรณีเช่นนี้ครับ 1,014 หรือ 1,016 เนี่ยอุณหภูมิไม่ใช่เป็นตัวแปรสำคัญในการออกดอก ทุเรียนสามารถที่จะออกดอกได้แต่ส่วนที่เป็นตัวแปรสำคัญคือปริมาณน้ำฝน นะครับปริมาณน้ำฝนที่ลดน้อยลงในช่วงนี้ ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับที่อาจจะทำให้กลุ่มผู้ที่ทำทุเรียนหรือทำสารนั้นมีโอกาสที่จะออกดอกได้ แต่ มันก็ต้องมีคำว่าแต่ จากการติดตามพยากรณ์คาดหมายนั้นเรามามองในภาพรวมครับ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าขณะนี้เนี่ยล่องความกดอากาศต่ำ ยังคงลอยตัวอยู่เหนือ ตอนบน เหนือตอนบนเหนือตอนล่าง ในลักษณะพฤติกรรมของการเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศนั้นล่องความกดอากาศต่ำจะต้องทยอยโดนกดลงมาเรื่อยๆจากเหนือตอนบนเป็นเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคกลางตอนล่าง ประเด็นที่จะเป็นแรงกดลงมานั้นก็คืออิทธิพลของหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ซึ่งอิทธิพลดังกล่าวขณะนี้เนี่ยยังอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ดังนั้นเราก็ยังพอที่จะเห็นภาพและไปติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศครับเดือนตุลาคมคือเดือนหน้า เดือนหน้านั้นเนี่ยถ้าหากว่าในบางปี เนี่ยเราจะพบว่าฝนเริ่มน้อยลง อากาศหนาวเริ่มลงอากาศเย็นครับเริ่มลงมาสภาวะฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้น เป็นเปิดโอกาสให้กลุ่มทุเรียนทำสารที่ใบพร้อมใบแก่ใบดำใบตันก็มีโอกาสออกดอกได้ นี่คือในสถิติหลายปีหรือบางปีที่ผ่านมา แต่สำหรับปีนี้ เราก็ลองมาดูกันก่อนครับว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยณเวลานี้เราอยู่ที่ปลายเดือนกันยายน ร่องความ กดอากาศต่ำหรือร่องฝนยังคงลอยตัวอยู่ทางด้านบน นั่นหมายถึงแสดงว่าอิทธิพลของความกดอากาศสูงยังไม่มีกำลังพอ พอเราไปดูในเรื่องของพยากรณ์อากาศเขาก็ระบุครับว่าเดือนตุลาคม จะเป็นเดือนที่เราคือภาคตะวันออกเนี่ย จะได้รับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้เต็มๆหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้ามันเกิดแรงกด เอาร่องฝนหรือร่องความกดอากาศต่ำลงมาจากทางภาคเหนือก็ลงมาถูภาคกลางภาคตะวันออก ก็แสดงว่าเดือนตุลาคมย่อมมีเหตุผลสำคัญที่ฝนจะต้องตกหนักกว่าเวลานี้ เพราะเวลานี้เนี่ยร่องฝนหรือร่องความกดอากาศต่ำยังอยู่ทางภาคเหนือที่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทำไมเชียงใหม่เชียงรายนะครับ น้ำท่วมระลอกที่1น้ำท่วมระลอกที่2ของเชียงรายมาเข้ามาสู่เชียงใหม่อันนี้คือเหตุผล ซึ่งเป็นหลักการ เพราะฉะนั้นผมเองจึงอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพนะครับว่าเดือนตุลาคม ฝนย่อมมากกว่าในเดือนกันยายน เพราะเหตุผลก็คือร่องความกดอากาศต่ำจะเริ่มไหลลงมาสู่ภาคกลาง มีข้อมูลส่วนหนึ่งครับว่า ร่องความกดอากาศต่ำตรงนี้เนี่ย จะเริ่มลงมา ในเดือนตุลาและคาดว่า จะมาอยู่ในส่วนของ ภาคกลางภาคตะวันออก ครั้นพอไปถึงเดือนพฤศจิกายน คือเดือนถัดไป เดือนพฤศจิกายนนั้น จากฐานข้อมูลที่ได้ พยากรณ์ไว้นะครับคือเราต้องเข้าใจว่าพยากรณ์เนี่ยคือการคาดหมายล่วงหน้าซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนานอาจจะตรงอาจจะถูกต้องหรืออาจจะถูกต้องแค่เพียง 50% แต่เราก็ยังเป็นฐานข้อมูลไว้ว่าเดือนพฤศจิกายนนั้นร่องตัวนี้จะเริ่มลงไปสู่พื้นที่ทางภาคใต้ตอนบน คือภาคใต้เนี่ยเราจะต้องแบ่งเป็นภาคใต้ตอนบนกับภาคใต้ตอนล่างตอนบนก็ตั้งแต่ประจวบชุมพรสุราษฎร์อะไรประมาณนี้นะครับระนอง เขาบอกว่าอยู่ในเดือนพฤศจิกายน จะไปอยู่ทางภาคใต้ตอนบน นั่นหมายความว่า ภาคตะวันออกเรา จะอยู่ตรงกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะได้รับอิทธิพลของมวลอากาศเย็น ผมเองได้อธิบายไว้ว่าปีนี้เนี่ย ทุเรียนในเขตพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางศรีสะเกษนะครับก็จะออกดอกก่อนภาคตะวันออกเหมือนปีที่ผ่านมา ซึ่งนั่นหมายความว่าสวนที่ใบพร้อมก็จะได้ดอกสวนที่ใบไม่พร้อมก็ยังไม่ได้ดอก แต่มันยังไม่ใช่เป็นอิทธิพลเต็มๆจริงๆดังนั้นถ้าเรามาดูประเด็นจุดตรงนี้ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็น ภาคใต้ ตอนบนมีฝนตกหนัก เรา อยู่ในเขตตะวันออกอยู่ตรงกลาง ดังนั้นในเขตตะวันออกตรงกลางเนี่ยมันจึงเกิดอิทธิพลสองด้าน มีทั้งความชื้น มีทั้งความร้อน มีทั้งฝน และมีทั้งฝนทิ้งช่วง ประเด็นตรงนี้จึงเป็นพฤติกรรมส่วนหนึ่งครับที่เราต้องเข้าใจว่าถ้าอากาศ ดังที่ผมอธิบายมาคือความเข้มของแสง หมายความว่าแดดเนี่ยจัด ความยาวนานของแสงก็คือความยาวนานในแต่ละวันเกิน 12 ชั่วโมง มีความชื้นสูง พืชจะแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นในส่วนของเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจึงกลายเป็นเดือนที่ มีโอกาส แตกใบอ่อนสูงมาก คำว่าแตกใบอ่อนสูงมากก็ด้วยเหตุผลทางพฤติกรรมก็คือเรื่องของ ฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ที่เกิดขึ้นจากไนโตรเจนเกิดจากความชื้นเกิดจากความเข้มของแสงเกิดจากความยาวนานของแสง ในส่วนตรงนี้ครับจึงเป็นจุดสำคัญที่กลุ่มที่ทำทุเรียนในการวางแผนเนี่ยก็จะต้องเข้าใจในเหตุผลสำคัญคือฮอร์โมนตัวนี้ ดังนั้น ในประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรได้ทำสารมาในเดือนกรกฎา มีสิงหาครับ ขณะนี้ใบเริ่มเดินแล้วใบเริ่มแลบออกมาหางปลาเริ่มขยับ แต่พอมาเจอกับอากาศที่มันฝนทิ้งช่วงบ้างอะไรบ้างในบางเขตคือคำว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าเนี่ยปีนี้ใช้ได้แน่นอนครับดังนั้นโอกาส ที่จะเป็นใบอ่อนก็ย่อมมี และจะต้องมีในเดือนตุลาคม หรือถ้าหากว่า ภาวะอากาศเนี่ย เป็นเช่นนี้ โอกาสที่เราจะเริ่มเห็นตา มีบ้างแต่ก็จะกลายเป็นแขนง เพราะอากาศยังไม่เอื้อดังนั้น ในกรณีประเด็นจึงมีเหตุผลสำคัญว่า กลุ่มผู้ทำสารหรือกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้กระบวนการเข้าไปควบคุมเรื่องของการคุมใบการกดใบการป้องกันการแตกใบอ่อนก็จะเป็นเทคนิคหนึ่ง คาบไปจนถึงเดือนตุลาคม และคาดหวังว่าถ้ามันเกิดสภาวะ ฝนทิ้งช่วงให้คือไม่ต้องหนาวนะครับสำหรับทุเรียน ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิน15วัน ปัจจัยเหล่านี้ก็ไม่มีสามารถที่จะมีอิทธิพลได้ที่จะไปคุม หรือไปป้องกันการแตกใบอ่อน ซึ่งในส่วนของผมเอง ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับว่าการป้องกันการแตกใบอ่อนเนี่ยมันมีหลายวิธี เอาวิธีที่หนึ่งก็คือการเลี้ยงแขนงภายใน แขนงภายในจะเป็นตัวถ่วงดุลไม่ให้ใบด้านนอกแตกใบอ่อนอันนั้นเป็นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง ก็คือเราจะไม่เข้าไปกระตุ้นเราจะไม่ใช้ปัจจัยบำรุง เราจะหยุดการใช้ปัจจัยเมื่อใบแก่พร้อมแล้วก็เป็นการป้องกันการแตกใบอ่อน ซึ่งถ้าเราหันมาดูทางสถิติในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกไม่มีเลยนะครับ ไม่มีในเดือนตุลาคมแต่จะไปมีอยู่ในช่วงปลายเดือนตุลาคมหรือต้นหรือเดือนพฤศจิกายนที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นในกรณีตรงนี้เนี่ย ผมก็มีข้อมูลที่เคยอธิบายไว้แล้วว่าถ้าจะดำเนินการก็พอดำเนินการได้แค่เพียง2ครั้งซึ่งเขาแต่ละครั้งเขาจะมีอิทธิพลต่อการควบคุมใบอ่อนได้แค่เพียง5วัน ฝนชุกมาก7วันฝนชุกปานกลางหรือถ้าฝนน้อยก็10วัน การควบคุม2ครั้งก็จะเป็นตัวชี้วัดได้แค่เพียงเท่านี้ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ ถนนสักครู่ครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท JAM Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 7 30 10 เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอกทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ 10-20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ลุยจิอะมิดา 35%เนื้อครีม กำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง อัตราการใช้ 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร โพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคยอดเน่า โรคราน้ำค้าง ไม่มีพิษตกค้าง ป้องกันโรคพืช ปลอดภัยจากโรคพืช อัตราการใช้ 30-40 ต่อน้ำ 20 ลิตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าจริงๆในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบริษัท JAM Tech ตอนนี้เนี่ยมีครบถ้วนนะครับทั้งในการทำสารฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนกลุ่มสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชกลุ่มกำจัดวัชพืชและก็ในกลุ่มของพลังงาน เราฟังสาระกันต่อได้เลยครับทีนี้ในกรณี ประเด็นตรงนี้เนี่ย ถ้ากรณีทุเรียนที่เป็นใบเพสลาด ก็จะเป็นใบที่เหมาะสมที่สุด และเป็นใบที่เราก็มีระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์ คือผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าการแตกใบอ่อนของทุเรียนนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจครับว่ามันจะมีการแตกในลักษณะ 2 อย่างคือแตก 30% หรือ 50% ครึ่งหนึ่งกับแตก 100% ในกรณีแตก 100% เนี่ยมันก็จะเป็นขั้นตอนคือ เดือนที่ 1 บำรุงใบ เดือนที่ 2 สะสมความสมบูรณ์ เดือนที่ 3 เมื่อสะสมเสร็จเป็นเดือนที่ เข้าสู่ระยะการออกดอก ดังนั้นในกรณีที่เรามีการทำสาร หรือการให้ฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซนกับพ่นปัจจัยสะสม เขาก็จะถอยล่นจาก 3 เดือนมาเป็น 2 เดือนคือ 60 วัน ดังนั้นถ้าหากว่าในส่วนของทุเรียนที่แตกใบอ่อนณเวลานี้ เป็นหางปลานะครับ ใบคลี่แล้วเป็นใบอ่อน เดือนตุลาคมเราให้สารในอัตราต่ำ เดือนพฤศจิกายนพ่นสะสม เราก็มีโอกาสที่จะได้ดอกในเดือนธันวาคม แต่ส่วนที่เป็นใบกลางแล้วใบ เพสลาดแล้ว ถ้าเดือน เวลานี้เราก็นับเดือนตุลาคมเราก็พ่นปัจจัยสะสม เขาก็ครบ 60 วัน เขาก็มีโอกาสที่จะไปเห็นดอกในธรรมชาติ ก็คือเดือนพฤศจิกายน แต่ถ้าเรามีกระบวนการให้ฮอร์โมนตัว พ่นฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซนมาก็จะเหลือ 60 วัน ถ้าเหลือ 60 วันก็แสดงว่า เรามีโอกาสที่จะเห็นดอก ในต้นเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าเขาแตกใบอ่อนมาแล้วนะครับ ตั้งแต่สิงหาแล้วก็มาถึงกันยาเราให้ทำสาร กันยา1 เดือนก็ ครบตามแผนของเรา เพราะฉะนั้นในส่วนของความสำเร็จที่อันพึงจะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบ3ส่วนนะครับ ผมก็ต้องอธิบายว่าความสมบูรณ์คือปริมาณใบ อายุของใบ และที่สำคัญครับคืออายุของใบเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวกับประวัติการดูแลการจัดการมา ตัวที่จะ ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนก็คือสภาวะฝนทิ้งช่วงไม่ต้องหนาวนะครับ ขอแค่สภาวะฝนทิ้งช่วง ซึ่ง จากสถิติข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมา เราพบข้อมูลส่วนหนึ่งครับว่า ถ้าในช่วงของเดือนตุลาคม เกิดสถานะอากาศเปลี่ยนแปลงคือผมก็ต้องมีคำว่าถ้าตลอดนะครับ ก็ลองฟังดูว่าถ้าเกิดมัน3วันตก4วันตก5วันตก นั่นหมายความว่าทุเรียนที่มีใบพร้อมก็จะออกดอกได้มีโอกาสและมีสิทธิ์ในการออกดอกได้ แต่ถ้าเขาไม่เป็น ดังนี้ก็คือฝนตกหนักตลอด โอกาสของการออกดอกก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อไม่เกิดขึ้นเราก็ไปดูตัวแปรต่อไปในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนั้น ก็ยังมีตัวแปรอีกนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ว่าถ้า ร่องฝนหรือร่องความกดอากาศต่ำที่โดนแรงกดลงมาจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเนี่ย เขากดลงมาแรง ดันเอาร่องฝนทะลุลงไปภาคใต้ ในเดือนพฤศจิกายน ตรงนี้โอกาสออกดอกของเรามีอยู่ ดังที่ได้อธิบายมา แต่ถ้า ความกดอากาศสูงตรงนี้อ่อนกำลังคือการกดเนี่ยมันไม่ใช่กดทีเดียวนะครับมันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงดังนั้นถ้าเกิดว่าในส่วนของอิทธิพลของร่องความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังไปจากเส้น 1020 1018 ไปเป็น 1014 1016 นั่นหมายความว่า อากาศในภาคตะวันออกเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงใหม่คือฝนก็จะมากขึ้น ถ้าฝนมากขึ้นโอกาสการออกดอกของทุเรียนก็จะต้องลดลง ในเดือนพฤศจิกายนเหมือนกัน ดังนั้นตัวแปรที่ผมเองนั้นอยากจะให้พี่นักกรได้ติดตามการพยากรณ์อากาศซึ่งเปิดฟังในรายการของเราเราก็จะสรุปให้เป็นภาษาที่ฟังเข้าใจง่ายๆ ที่ผมต้องอธิบายตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ดังนั้น ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดทั้งสองด้าน พูดกันง่ายๆว่าถ้าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงกำลังแรง ดันลงมาเต็มที่แล้วไม่อ่อนกำลัง การออกดอกของทุเรียนในเดือนพฤศจิกายนก็จะมีโอกาสมากขึ้น จะกลายเป็นธรรมชาติรุ่นที่หนึ่ง แต่ถ้าเขาขึ้นขึ้นลงลง โอกาสของการที่จะไม่ออกดอกก็จะสูงขึ้นโอกาสฝนตกก็สูงขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเท่ากับว่าการออกดอกของทุเรียนในเขตตะวันออกก็จะต้องย้ายจากเดือนพฤศจิกายนไปเป็นเดือนธันวาคม อันนี้เป็นรุ่นธรรมชาตินะครับ ทีนี้เมื่อย้ายไปเดือนธันวาคมเนี่ยนั่นคือใบพร้อมใบแตกใบอ่อนแต่ถ้าในกรณีที่มีการแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการแตกอยู่3ลักษณะ แตก 30% แตก 50% และแตก 100% ในของทรงพุ่มนะครับไม่ใช่จำนวนต้นในสวนผมอธิบายว่าในทุกๆปีพี่นักกรบอกว่าโอ้หมอทุเรียนทำไงยอดมันเดินใบอ่อน เราก็บอกว่าไม่ต้องไปตกใจนะครับเราก็พ่นปัจจัยสะสมหรือเราจะเอาสารไปช่วยก็แล้วแต่หรือเราจะเอาตัวไปชะลอเร่งให้ใบแก่ คือหมายความว่าเราไปเติมพลังงานให้เป็นใบแก่ซะ เขาไม่มีอิทธิพลด้านบนเป็นใบอ่อนด้านล่างออกดอกได้ นั่นคือส่วน 30% แต่ถ้าในกรณีที่เป็น 50% ของทรงพุ่ม แน่นอนครับการโฉบสารการใช้สารฮอร์โมนตัวแคบูทาโซนในอัตราต่ำย่อมจำเป็นที่จะต้องใช้ถ้าเราต้องการให้เขาออกดอกตามระบบ คือเราต้องมาอยู่ไม่ประมาทเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เราประมาท เราเชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็ออกเองอะ เราก็ปล่อยเขาไปท้ายสุด พอไปถึงเวลาที่เขาจะออกเกิดภาวะอากาศร้อนจัดอุณหภูมิทะลุ 40 องศาตาดอกฝ่อหมด ซึ่งปีนี้จะเกิดขึ้นไหมผมตอบว่าไม่เกิดครับ ปีนี้ไม่เกิดดังนั้นเพื่อให้เกิดความแน่นอนก็คือออกดอกดีออกดอกชุดใหญ่เป็นรุ่นเดียวเป็นรุ่นใหญ่เราก็เอาตัวสารหรือฮอร์โมนตัวแพคโคจะเป็นทวายจะเป็น 15% เราก็ใส่นะครับหรือจะเป็น 20 25% ใส่อย่างไร 25% เราก็ใส่300 ซีซี 15% นะครับเราก็ใส่ที่500 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเอาไปกวนกับเหล้าสัก100 ซีซีแล้วเอามาใส่ในถังใส่ยาจับใบแล้วเราก็ไปพ่นเราจะพ่นพร้อมปัจจัยตัวอื่นได้ไหมได้ครับ เพราะว่าเราก็ต้องการพ่นเพื่อใช้ปัจจัยสะสมอันนี้กรณีที่เขาแตกใบอ่อนเกิน 50% เราก็ต้องดำเนินการแต่ถ้าแตกใบอ่อน 100% ล่ะ ถ้าแตกใบอ่อน 100% หมายความว่าเรานับหนึ่งใหม่เลยครับ มีการทำให้ใบใหญ่ พอใบกลาง อยู่ที่ท่านจะเลือกแล้วว่าท่านจะทำสารหรือท่านจะใช้ปัจจัยสะสมก็ดำเนินการไป กรณีของปุ๋ยก็จะต้องเป็นปุ๋ยส่งเสริมการออกดอกปุ๋ยเร่งดอก8 24 24 หรือ 9 25 25 จำเป็นแล้วครับเพื่อที่จะดำเนินการส่วนการพ่นปัจจัยทางใบ เราต้องทำให้ใบนั้นอั้นให้เร็วที่สุดก็จะเป็นพวก10 5 12 17คือปุ๋ยตัวกลางสูงหรือท่านจะเลือกเอาปุ๋ยสะสม7 24 34 6 32 35 หรือ 5 25 30 อันนี้ก็เป็นทั้งหน้าต่ำกลางสูงท้ายสูงแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมอะมิโนอะโทนิกอันนั้นก็เป็นปัจจัย ที่เราจะต้องดำเนินการต่อไป คือประเด็นในเช้านี้นะครับผมก็คงจะนำเรียนให้เห็นภาพว่าถ้าสถานะอากาศเป็นเช่นนี้เราควรจะเตรียมการวางแผนจัดการอย่างไร หรือถ้าอากาศมันไม่ได้เป็นไปดังที่ ได้คาดการ เราก็ควรที่จะดำเนินหน้าเพื่อที่จะเติมความสมบูรณ์หรือที่จะเข้าไปควบคุมเพราะฉะนั้นในการกระบวนการผลิตทุเรียนเนี่ยมันก็มี2ประเด็นหรือ2ลักษณะเท่านั้นเองก็คือเราเข้าไปควบคุมกลไก ซึ่งตรงนี้จะต้องใช้ปัจจัยที่ค่อนข้างจะเป็นปัจจัยพิเศษต้องลงทุนสูง หรือเรียกว่าทำสวนเชิงบังคับ ในกรณีที่เราไม่ชอบหรือเราไม่ต้องการที่จะทำในแนวนี้ เราก็ยึดหลักการง่ายๆครับ ก็คือทำให้ต้นสมบูรณ์ เมื่อสถานะอากาศเปลี่ยนแปลง เขาก็จะออกดอกให้ผลผลิตเราได้อย่างมีคุณภาพนั่นเอง นี่คือสาระในเช้าวันนี้ครับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ